สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอาจารย์สังคมสายทอง เอฟ ซี ดาวเรืองสายทองโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ วันนี้อาจารย์สังคมสายทองนะครับได้เข้ามาตรวจเยี่ยมตรวจชมแปลงของแม่สวนที่อำเภอม่วงสามสิบนะครับคุณ จันทันผ่องแผ้วนะครับเพื่อที่จะดูว่า ดอกในการส่งไปนั้นสมบูรณ์เพียงพอและก็ต้นบำรุงได้ไหมหลังจากที่ฝ่าฟันกับวิกฤตน้ำฝนมาและก็เผอิญนะครับ ตามที่อาจารย์ได้ลงคลิปไปแล้วก็มาเจอกับอีกคณะหนึ่งนะครับโดยไม่ไม่ได้นัดหมายนะครับ มาขอดูสวนแล้วก็มาเซอร์ไพรส์สวนคือคณะจากอำเภอชานุมานนะครับ ที่ที่เคยมอบเสื้อให้นะครับวันนี้ก็ได้มาดูสวนกันนะครับ เรามาพบกันกับแม่สวนเลยนะครับแล้วทุกๆคนในคณะนะครับครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ยอันแม่สวนครับแม่สวนคนงามเอาต้อนรับแน่ต้อนรับแน่
ค่ะต้อนรับ อันไทยอำเภอชนุมานนะคะไทยเดียวกัน
<laughs>
บ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกันมาหากันค่ะ
เออเพิ่นเพิ่นมาเยี่ยมส้มสวนบ่
ค่ะ มาเยี่ยมชมสวนแล้วก็มาเป็นลูกสวนค่ะ
โอ้อ้าวอ้าวสวัสดีทีละคนเด้อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เสื้อขาวเสื้อหยังน้อ
ผม นายสุริยาภูเมืองครับ
นายสุริยาพรหมเมืองอ้าวเสือแดงครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสุพลสายลำพ่อครับ
โอ้สายเสื้อตัวนี้ เบิ่งแต่หมวกกับหูเลย อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวประทินท่าทาค่ะ
อ๋อซื้อเล่นซื้อคุณบุ๋มเด้เนาะ
ชื่อบุญบิมจ้ะ
บุ๋มบิ๋มอ่า
สวัสดีค่ะ อาริรัตน์โพเมืองชื่อเล่นชื่อนกค่ะ
เอออันผู้นี้คุณนาคุณตาอยู่ไปประชุม เอส เอ็ม อี ย่ำใดก็เห็นโลดเนี่ยอยู่ทั้งเวที
ไอ แมนค่ะ
เออวันนี้มาหยังคุณนกมื้อนี้
สิมาจับ
มาดูสวนค่ะ
จากเศร้าจับไม้มาจับดอกดาวเรืองละค่ะ
<laughs> อันคุณกุ้งบอกเพิ่นแล้วบอกว่ามันยากน้ำหนอนเด้อว่าซั่นน่ะบอกแล้วบ่
ค่ะ บอกแล้ว
นอนว่าย่านค่ะ เพราะว่านกมักกินนอน
<laughs>
เอาให้เพิ่นสู่เบิ่ง
อันมาเห็นน่ะเป็นจังไดครับคุณนกมาเห็นสวนเพิ่น
ซื่นค่ะ งาม
งามเนาะ
งามคือเจ้าของสวน
คุณนะ
เออ
คุณนะคนบ้านหินขันงามมันสิละ
เออ ขนาดว่าอาจารย์ว่าบ่งามปานไหนเด้นี่ยังบ่ทันได้สิบเต็มสิบเด้นี่
งามอยู่นี่งามอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพัฒนาขึ้นค่ะ
เอออ้าวคุณบุ๋มเป็นจังไหนครับหัวหมูซึกมือใดมาเห็นนี่
ก็โอเคค่ะ ถือว่า ได้มาเปิดหูเปิดตาค่ะเพราะว่า
อ๋อ
อนาคตก็ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นค่ะ
อ่าปกตินี่คุณบุ๋มเฮ็ดงานประจำเนาะ
ค่ะ
อยู่จังหวัดใดนอ
อยู่ปราจีนบุรีค่ะ
บ้านนี้เลิกแล้ว
เลิกแล้วค่ะเพิ่ง
เอาที่นอนมาแล้วเมื่อวานนี่
แล้วค่ะ
สิมาปลูกดาวเรืองกับอาจารย์
มาปลูกดาวเรืองกับอาจารย์ค่ะมาอยู่บ้านถาวรนะคะ
ตายละเนาะคุณกรุงวันนี้ สิบ
สาเหตุหยัง
เอา
มาเป็นลูกทีมอาจารย์
เออบัดหาบัดหาอันเพิ่นย่านนอนสิเฮ็ดจังได
บ่ย้านเพิ่นว่านกมัก
บ่ย้านค่ะ
มีแม่
นอน
นกนกมักนอน
เออ
เออ อย่าลืมว่าหน้าหนาวของมานี่ล่าบ่ค่อยมีแต่หนอนหลายเด้ เออ
พอดีเลยเก็บไข่
อันผู้นั้นเป็นพ่อบ้านของคุณบุ๋มบ่
ครับผมครับ
ครับเป็นจังไดมื้อนี้ความรู้สึก
โอ้รู้สึกว่าสบายใจสบายตาดีครับ
เออ
จากสู่เมืองกรุงแล้วออกมา
อยู่บ้านนอก
แบบนี้ครับ
เออ อากาศดี
สบายตาดีครับสิมาเฮ็ดมาเรียนรู้
บ้านนี้แฮงมาอยู่กับดอกไม้ติ
ครับผมครับ
บ่ได้ย่างเข้าป่าคึมๆคือป่ายางเด้เนาะ
ครับผม
<laughs>
สบายตาดีอยู่กับดอกไม้
เออ เอาได้มาเห็นกับเป็นตามีอันจิตใจทำงานอยู่หรอกเนาะจิตใจที่จะปลูก
ครับผม
ลงปลูกมื้อใดก็เหอะ
วันที่สิบพฤศจิ
วันที่สิบครับ
เออสิบพฤศจิกาเนาะต้นกาไป
กาค่ะ
อ่าพ่อบ้านคุณนกได้บัดนี้มาเห็นจังสิเป็นจังได
ก็
ตัวเจ้าเจ้า
คาดว่า ถ้าเห็นก็ว่า ปลื้มดีครับ เบิ่งสภาพจากต้นดอกไม้แล้วก็
เออ
ก็ว่างาม
คันแม่นคนทางนอกบ่ฮู้ว่าพ่อบ้านคุณนกนี่เป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นชาวหาปลาใน แม่น้ำโขงนี่เขาบ่เชื่อเด้เพราะว่ารูปหล่อแห้งเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ย ผู้บ่าวซาเมืองบาดหินขันเนาะค่ะ
บ่ นี่บ่
แม่น
มาตกถ่ายมาตกกับผู้นี้
บ่สู้อีแหล่
อันนี้คุบเอาเพิ่นคุบเอา
อีแหล่
ไปหาเว้า
โอ้ยตะกี้นานอกว่าได้เป็นแนวนี่เด้อนานอกตะกี้ว่าได้ง่าปานนี่ค่ะ
บ่
แม่ค่ะ สู่ผัวบ่ได้เลย
เออ
อีหลี อันนี้บ่าวซาบัดหินขันเนี่ยนี่
สาวแหล่บ้านหน้า
เออเอา
เอาแหละบาดได้กับบ่าวซา
เด้
เออเอาเดี๋ยวมาเห็นมายามกันแล้วเนาะของพี่น้องบ้านเดียวกันอาจารย์ไปยามเพิ่นอยู่อันบ้านหินขันก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันซ้ำโอ้ยบ้านนี้ก็ดีใจดีใจเอาคุณกุ้งครับคุณกุ้งเชิญชวนอันผู้ใดอยากปลูกแน่เห็นว่ามี
ใจ
เอฟ ซี ทั้งเมืองลาวก็มา
แม่นค่ะ เอฟ ซี เมืองลาวว่าอยากปลูกน้ำว่าซั่นแล้วก็กำลังติดต่อประสานงานกันอยู่ว่าสิข้ามเรือกันจั่งใดสิมาเบิ่งกันจั่งใดก็เลยว่า
เฮ็ดจังไดวะนี่แม่สวนคือย่านน้ำมัน
แม่สวนเกิดอยู่แม่น้ำโขงแต่ว่าเอาแต่ขาลงไปแตะซื่อๆเด้อค่ะบ่เคยลงไปเล่นเลยย้านแฮง
เออเอาเอาถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเอาเชิญชวนอันหลายๆอำเภอมาแหน่
ค่ะก็เชิญชวนเด้อค่ะก็หลายๆอำเภอเพิ่นก็ลงปลูกนำเลยก็มาเป็นลูกสวนก็ ก็อยากให้เปิดใจคือเก่าหั่นล่ะค่ะบ่ได้อยากให้แนวอื่นดอกก็เฮ็ดลองเบิ่งนะคะ
อันผู้ใดที่ยังมีความคิดว่าตลาดข้าวต้มข้าวตัวนี่มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ปล่อยเขาค่ะปล่อยเขา
ตลาดอื่นก็ปล่อยให้เขาต้มกันตลาดเฮาบ่ต้มก็พอ
ปล่อยเขา
ตลาดเฮาเฮ็ดจังไดอาจารย์มาคุ้มเอาดอกติ
ค่ะมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้จังแม่นบอกมื้อคืนนี่ว่าโอ้ยอย่าฟ้าวมาท้อข่อยยังเพี้ยนต้นบ่ทันได้อยู่ก็ยังมาอยู่ค่ะอยากเฮาลักขายคือจังใดบุดอกมัน
มันโล่งแล้วก็ต้องมาไป
ปานนั้นว่าแต่สิบ่มีตลาดขายติ
ค่ะแม่น
พอไปพอมาราคากับพอไปพอมาว่าแต่เฮาเฮ็ดดอกได้เนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
ครับครับ
อันมันก็บ่มีหยังยากเนาะ
ค่ะบ่มีหยังยาก
อันเฮ็ดตามสูตร
บนแนวมากก็แรงเลยครับผม
ตามสูตร เออเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆในมาโอกาสนี้นะครับ
แล้วเอามาแนวมากก็แรง ครับครับ
แฟนเพจนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ของดาวเรืองสายทองนะครับ ก็จะได้รู้จักกับทางอีกกลุ่มหนึ่งที่อำเภอชานุมาน ซึ่งจะขยายงานโครงการของเราต่อไปนะครับอาขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อทุกคนเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งครับ นี่นะครับ โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดของเรานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า ยินดีต้อนรับทุกทุกคนนะครับที่จะเข้าสู่วงการในเรื่องของการทำอาชีพธุรกิจดาวเรือง หรือการปลูกดาวเรืองเพื่อการค้านะครับ ยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ